สบายดีเด้อพี่น้องจ๋ายินดีต้อนรับเข้าสู่สองสลอยเด้อพี่น้อง นั่งอยู่ในรถ เบิ่ง หน้าดำเท่าไรเอง ลูก
สบายดีพี่น้อง
ลูกมันมาขวดหน้าว่าเป็นคลองครึ่งหนึ่งอยู่ ที่จริงนะมันก็บ่ได้ดำปานนี้หรอกแต่ว่าในกล้องมันดำแห้งไหม สลอยอัน ว่าสิพาไปเบิ่ง บ่อนหางบังไพ่พี่น้อง บุญบ้านสลอยมืออื่นเนาะเซาสี่เซาห้าเขาเจ้าจัดงานบุญบังไฟเป็นปีทำอิฐเลยบ่เคยมี แล้วก็เฮ็ดทางใหม่ อยู่บ้านอัน อำมาลานี่แหละพี่น้อง บ้านอยู่นานี่แหละบ้านโสดตูนเนาะ เขาเจ้าเฮ็ดวัดพร้อม เฮ็ดศาลาเฮ็ดวัดใหม่ แล้วก็เจ้าก็ดูดบอนสิเฮ็ดบั้งไฟ เนาะ บั้งไฟแสนพี่น้อง สิจูดวันที่ยี่สิบห้านี่แหละ แต่ว่าเมื่อคืนนี่สไลเดอร์ร้านขายของยังเขาเจ้ามาเบิดแล้วเนาะ
เนียนมือก็จะมาบ่เนาะ
ผ่าน พังเบิ่งพี่น้องสลอย บางที่ก็ เสียดข้าวปุ้นจักหาโลก็สิบ่มีไผมาดอกเพราะว่า เนี่ยลูกแล้วเราก็บ่ได้กินเหล้ากินเบียร์จังซี่นะ และอีกอย่างก็วันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าเนาะ
สหา
เป็นมื้อหมอนัด พาอลิสไปซักยาพี่น้อง ก็สิว่าบ่อยากเฮ็ดหยังแน่นะ ย้านไปซักมาลูกไข้ย้านเขาเจ้ามาแล้วก็ มีเวลาหาอยู่หากิน แต่ก็สิเฮ็ดอยู่ วันที่ยี่สิบห้าที่จริงนะวันที่ยี่สิบสี่ เดือนก่อนนะเราลืมหมดเรื่องเราเฮ็ดหยัง
บ่ได้ลืมตก
เราไปผิดนัดมื้อหนึ่ง มันเลยเลื่อนไปวันที่ยี่สิบห้าเราไปผิดนัดหลายมันก็บ่ดีนะ มันก็สิเลื่อนเลื่อนไปเรื่อยๆเนาะ มื้อนี้วันที่ยี่สิบสามพี่น้อง เขาเจ้าแบบเฮ็ดปีแรกแล้วก็ยิ่งใหญ่อลังการแรง เป็นหมู่บ้านน้อยๆ บ้านเดียวกันนั่นแหละกับบ้านสลอยแต่ว่า มันเป็นบ้านสุกตังตุน แล้วเขาเจ้าก็บ้านโฮมบ้าน อันนี้มันฮอดบ่สามสิบหลังคาเรือนประมาณนี้แหละ
นี่ฮอดหน้างานนี่ทางเขา
สามสิบสี่สิบหลังคาเนี่ยนี่แหละทางเข้า ออกมาแต่บ่อนนามาลาก็เข้าขี่เข้ามาเลยเลยซื่อเข้ามา เขาบุกเบิกใหม่เบิดเลย หมู่สาวหลอยนี่แหละพี่น้องเป็นคนอยากจัดเฮ็ดบุญบั้งไฟน่ะเพราะว่าเพิ่นเป็นคนที่มักบุญบั้งไฟ ก็ว่ารวยสุดในหมู่ในบ้านเรานี่แหละเนาะเฮ้ยเนาะ
อืม
อันนี้ร้านขายเครื่องเขาเจ้า มา
เขาสิจอดจะเออเขาเจ้าสิตั้งเต็นท์ในนี้
เขาเจ้าก็ตั้งเต็นท์เฮ็ดบุญหางบั้งไฟนี่แม่นเบิดแล้วแถวหมู่นี้น่ะเนาะ
อืม
เขาเจ้ากำลังกะเกียมใส่งาน
แม่น
ร้านขายเครื่องขายของ บั้งไฟน่ะซาวห้าบั้งพี่น้องบั้งไฟแสน งานบุญบั้งไฟแสนบ้านนาหัวคำ บ้านนาหอยปังหั้นแหละเนาะ บ้านนาหอยปังเมืองสองคอนแขวงสะหวันนะเขต นี่เขาถือใบเบิดเลย
เตรียม ไป
พร้อมก็เป็นวัดเด้อยู่พู้
พาเขาไปเบิ่งเองนะ
ร้านขายเครื่องเขาเจ้ามาแล้ว
จะมาแล้วแต่คอมเมนต์เขาจะปิด อันนี้เป็นบ่ออันห้านอัน ปลาโป่ง
อ้อ
ที่ห้านขายของกิน
เขาเจ้ามาเตรียมเบิดเลยเนาะ
อืมอืม
จับจองพื้นที่กัน เขาเจ้าประมูลเอา อันนี้น่ะ ขายของนี่เขาเจ้าก็ไล่เป็นเม็ดเด้เนาะ เสียค่าที่คือกันเด้เนาะเฮ้ย
แม่น
ยังบ่เคยลงมาจักเทื่อ
รู้ว่าแมทเท่าใด อ่ะอังไฟอยู่ลุม
เออ
พวกอันอันนั้นคัดของไพ่เขาเอิ้นคัดของไพ่
กำลังกางเต็นท์พี่น้องนี่ กำลังกางเต็นท์ โต๊ะเต็นท์นี่ในบ้านเจ้าของนี่แหละเนาะ บ้านนาหอยปังบ้านสะลอยนี่แหละ บ่อนเฮ็ดอัน จูดบั้งไฟเขาเจ้ากางไว้เบิดแม่นเบิดเลยแถวนี้
เขาเต้นเอาไว้ให้
เขาเจ้าดูดเถิกใหม่เบิดเด้นี่พี่น้อง
เพื่องานนี้เลย
แม่นเพื่องานนี่ พ่อบ้าน บ้านสะลอยพ่อบ้านวอน
เต้นนั่นก็เต้นอันกองเชียร์บั้งไฟพี่น้อง
แม่น
ไป
ถือว่าจัดยิ่งใหญ่และเป็นปีทำอิฐเลยบ่เคยมี
ทีมงาน
อันหางบั้งไฟน้อยบ่
แม่นมีบั้งไฟหน่อยคนใดอยากจุดไว้
นี่พี่น้องหางบั้งไฟ มื้ออื่นนี่แหละเนาะ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็มา
ห่างเลย
บุญบั้งไฟบ้านสะลอยเด้อพี่น้องอยู่บ้านหนองหอยปัง เมืองสองคอนแขวงสะหวันนะเขต วันที่ยี่สิบสี่
สองมือ
วันที่ยี่สิบสี่มีหมอลำเรื่องพี่น้อง
แม่น วันที่สหาวงดนตรี
วันที่เศร้าหา วงดนตรีมีดีเจหาหกคนดีจอกดีเจนะเปิดสอดแจ้ง
อ๋อสิบคน
เขาจะสิเปิดสอดแจ้งพุ่นแหละเนาะ ไปไปเบิ่ง
ไป
กว้างแฮงเลยเนาะ ห่างบังไฟแสนเดือนนี้พี่น้อง ก็คือคืนเนาะ
บ่เคยมีพี่น้อง
บ่เคยมี เป็นครั้งแรกคนคือสิหลายพี่น้อง แต่ว่าบุญบั้งไฟนี่สะร้อยบ่ค่อยมักไปได้สะร้อยย่าน เบิ่งก็เบิ่งไกลๆอันนี้ทางตัดใหม่ ทางตัดใหม่ลงไปพุ่นน่ะแม่นบ้านเบาอ้อยตัดไปใส่บ้านเบาอ้อย บันดุงขึ้นเมื่อสวรรค์ทางเส้นคลอง
เขาเจ้าเฮ็ดคักอะเลย
อืมบ่เคยมา บ่ทันได้มาจักเทื่อ
หายากพี่น้องห้างบั้งไฟบ้านเฮาน่ะสิแบบบั้งไฟแสนบั้งไฟล้านหายากเนาะ
แม่นบ่ค่อยมีบ่มีไผเฮ็ด
หลายมีแต่บั้งไฟน้อยบั้งไฟหมื่นส่วนหลายมีแต่บั้งไฟหมื่น บั้งไฟแสนนี่หายาก
ห้างนี่ก็เขาเจ้าเฮ็ดบ่แม่นบ่เป็นแสนพุ่นบ่ เพราะว่าเสามันสั่งอันนั้นน่ะก็แพงเด้
คือว่าเสาเสาละหมื่น
เสาละหมื่นบ่
เฉพาะเสา
สิเบิดหลายเติบอยู่เด้อเนาะ
หลายเติบ
นี่อันนี้คือหางบั้งไฟ
สองมื้อ มีสองหางเลย
ป้าไปเบิ่งเสามัน อันนี้คืออันน่ะ อิหยังเฮ้ยง่ายคือมึงดู
ป้ายอันนั้นเด้
เออ
ป้ายอันผู้อุปถัมภ์ ห้านทงเงินปาตุพารวยนี่
แม่น ห้านธงเงินพารวยพี่น้อง
ผู้จัดงาน
ผู้ที่จัดงานเฮ็ดอันหางบังไฟผู้ที่บุกเบิกอยากเฮ็ดหางบังไฟนี่ก็คือห้านธงเงินพารวยขายรถใหญ่
กับโรงงานน้ำดื่ม
คือสิคึกคืนคนหลายขนาดพี่น้องยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างพู ป้าเสามันแน่นหนาคักเนาะ
ต้นละหมื่น
แต่ว่าบั้งไฟแถวลาวนี่สั่งมาแต่ไทยพี่น้องถ้าเฮ็ดกันจัดงานบุญบั้งไฟนี่เนาะ แถวบ้านเฮาบ่มีคนเฮ็ด บั้งไฟแสนบั้งไฟล้านจังซี่แม่นสั่งมาแต่ไทยแล้วเขาเจ้าก็เอามาจูดให้เลย เฮาบ่ได้จูดเองแต่ว่าเขาเจ้าน่ะเป็นคนจูดให้เจ้าของบั้งไฟน่ะเป็นคนที่จูดให้เนาะ
เฮาถ่าจูด
ไปยัง
เฮามีแต่ถ่าจูด
เขาเจ้าก็แก่ไม่ฮอดที่
เออเขาจะเอามาขึ้นห้างเฮา
ขอแค่สั่ง
เฮาก็ถ่าเป็นคนจุดอย่างเดียว
ป๊าดกวางอะไร
เจ้าไปอยากอันเอาบั้งไฟมาลงบ่เฮ้ย
ซ้ำสิบ่อึดบ่อนจอดด้วยนี่
เงินรางวัลเจ็ดหมื่นบาทเด้อพี่น้อง
ป๊าดจะให้เบิ่งไกลๆเสามันเนาะ ทั้งใหญ่ทั้งสูงเด้นี่ สองหาง เสาหาบ้างจูดเมื่อวันที่เสาหาบ่หรือเสาสี่ อันน่ะสิเสาสี่เสาหา
เออน่าจะจูดเมื่อวันที่เก้าสี่แล้ว
เสาสี่เสาหาเลยเนาะ ป๊าดเถอะ
เดี๋ยวว่าบางเทื่อกับวันที่สี่
ชิงเงินรางวัลเจ็ดหมื่นบาทพี่น้อง เนาะ อันห่างบังไฟน้อย กว้างแฮง รถนี่จอดได้หลายขนาดทั้งคนพร้อมทั้งลำเรื่อง อีแม่ก็เราก็ปวดอยู่ยังมา ฟ้อนอยู่หน้าหมอห้านหมอลำ เพิ่นสิปาอลิสไว้เพิ่นบอกว่า
เด้
ปั่นกัน เพิ่นสิไปวันที่ยี่สิบสี่สลอยไปวันที่ยี่สิบห้า
เฮ้ยเด้น้องขี้ตมไผแพ้
ไพ่บสนะกับ
ไผแพ้ก็ลงน้องขี้ตมไผไผบ่ขึ้นไผไผแตก
เอาลงน้องขี้ตม นี่เขาเฮ็ดน้องขี้ตมไว้แล้ว
สองน้อง
เออคักเนาะ
นี่เป็นน้องขี้ตมไว้นี่
อืมเขาเฮ็ดน้องขี้ตมไว้แล้วนี่
ไฟไผบ่ขึ้น แมบโลด
ถือว่าฮอดน้ำไว้เนาะเฮ้ยเขาจกนี่
อืม
เขาจก มีน้ำบ่หรือว่าฝนตกนี่ฮะ
ฝนตกมื้อนั่นเด้
เอาอ่างปานนี้บ่
อืม ของมันนั่น
น้ำตื้นเขาว่า
บ่บ่แม่นเพราะว่าเขาเขาดุดดินขึ้นเลยแล้วมันตกในนี่มันก็มีน้ำเด้ พอมันน้ำบ่ได้ซึมลง
อันน่ะห่างบังไฟน้อย
น้ำไฟน้อย
ห่านคายเครื่องก็สิอยู่โซนแถวพุ่นแหละ
น้ำ
คือสิหลายนะห่านคายเครื่องเขาว่ามื้ออื่นนี่
อืม
อันนั้นสิเป็นวัดพี่น้องนี่
วัดเฮ็ดใหม่
สีส้มนี่วัดเฮ็ดใหม่ แต่กี้ก็มีแต่ศาลาเฮือนใหม่ธรรมดา อันนี้เขาเฮ็ดใหม่ เป็นวัด มื้ออื่นนี่แหละเนาะเป็นมื้องาน
มื้อวันที่ยี่สิบสามมื้ออื่นมื้อแรกพี่น้อง
เฮาก็เลยพามาเบิ่ง
ครั้งแรกเลย
เออบ้านหอยปังก็ จากที่บ่มีไผรู้จักก็คือสิรู้จักตอนนี้แหละพี่น้อง เพราะมันบ่แม่นบ้านสายท่า
มันบ่แม่นสายหลักของงาน
เออบ่แม่นสายหลักน้อยคนสิรู้
คนสิรู้ บัดนี้แหละสิดังทุกปีทุกปีแล้วบัดนี้
แม่นเขาเจ้าได้เฮ็ดก็เฮ็ดทุกปีแหละบัดนี้
ไป
กว้างแฮงเนาะ
ทำที่อยู่กองเชียร์ก็
ลำวงหมอลำเรื่องลงทางนี้บ่จัก
มันเรื่องนะสิลงนี่ครับ มันเปิด
เด้ศาลาวัดเก่า
ในหลังศาลา วงดนตรีเขาน่ะสิมาลง นำหมอลำเรื่องบ่ ข่าวก็มาพี่น้อง
เขาเจ้าก็น่าสิจัดเวลากันเนาะ
ไม่ใช่เหรอ
บั้งไฟขึ้นสูงใช้เวลา
เออ
เท่าใด
จัดเวลาขึ้น ลงสินะ ขึ้นสูงๆลงช้าๆก็ชนะไป
สิเงินรางวัลเจ็ดหมื่นบาทเจ็ดหมื่นบาทถือว่าหลายเด้เนาะ บั้งไฟแสนนี่สลอยบ่ฮู้ว่ามันสิว่าบั้งเท่าใดเนาะ มาสิถ่ายรูปให้เลย ฮ่อเพิ่นกระทงเงินพารวย
เตรียมพร้อมพี่น้องกองเชียร์
เสือตั้งแต่หมู่ทะลอยเอาให้พุ่นแหละเขาเฮ็ดมาขายเขาให้
เตรียมเชียร์ หาเชียร์ทงเงินพารวย
บ่ได้มาดอก
นะ
โอดเกลือหมูนี่ก็ค่ำแล้ว อยู่กับลูก
บ่เป็นหยังคำกะปีหน้ายังมีอีกพี่น้อง
แม่จัดทุกปี
ปีหน้ายังสิพาลูกมาเบิ่งบั้งไฟ เพราะบ้านเราเองเด้
พาลูกไปหลินสวนเธอคือโยนมาเบิ่งบังไฟ บ่อยากปันใดพี่น้องย่าน
กูและนั่งเบิ่งอยู่ไกลๆ
เสียงมันขึ้นควัน กุ้มก้องแต่ว่าแถวบ้านสลอยยังบ่มีได้บังไฟล้านยังบ่เคยมี มีแต่บังไฟแสนเนาะ
บ่มัน
แบบอันตรายบ่จังเนาะ
มัน ห่างใหญ่มันยากหายากไฟก็แพงมันบ่มีคนเฮ็ดมาแข่ง
บังไฟแสนนี่บังเท่าใดเฮ้ย
บั้งไฟแสนบ่แม่นสองหมื่นสามหมื่น
ป้าบังหนึ่ง
ประมาณสองหมื่นนะประมาณสองหมื่น
ไม่ธรรมดานะ
ประมาณสองหมื่นนี่แหละบ้านเรา
ก็ถือว่าเป็นจัดงานสถานที่แบบว่าเฮ็ดหางบังไฟกว้างขวางแล้วก็ได้เดินวัดนำเนาะ พระเจ้าถือเฮ็ดเดินวัดเลย นี่ ได้ทั้งสองอย่างเนาะเฮ้ยเนาะ ได้ทั้งอันเดินวัด และอีกอย่างวัดก็ทั้งก็มาเฮ็ดใหม่ ได้ทั้งบอนจัดงานบุญงานบังไฟเลย
ต่อไปบ้านเราก็
ต่อไปก็บ่ได้เถิกแล้วเพราะว่ามันแปลนแล้วเด้
ต่อไปบ้านเราก็สิมีรายได้เข้าวัดเพิ่มเด้ แบบว่าเราเรามีคนแบบ
แม่นเขาเจ้าก็สิสร้างสิอันนั้น
มีคนเฮ็ด
เฮ็ดบุญจัดงานใหญ่เขาเจ้าก็มาโมมาทานมานี่ก็ได้อันนั้น
รุ่นลูกรุ่นหลานก็มี
แล้วก็วัดใหม่มันก็สิเจริญขึ้นหั้นเด้
แม่นบ้านเราก็เจริญขึ้น
คันสลอยเว้าแล้วแบบเป็นเกอะเกอะกะกะลงลงลืมลืมน่ะอย่าแปลกใจเด้อพี่น้องเว้าสวงจักเป็นหยัง เว้าแล้วก็ลืมมันเด้ ข่อยก็ยังรู้สึกเจ้าของอยู่ ข้อยเว้าแล้วข่อยก็ลืม วัยรุ่นหลาย บุญแบบจังสี่นะเด็กน้อยเล็กเนกหลายบ่มีบ่อนไปบ่มีบ่อนเที่ยว พอเป็นบุญโดนๆมีบุญจังสี่คนนั้น บ่ให้เว้าเลย ตอมพึกๆใครก็แม่งเมาพุ่นละ
ผู้ใดอั่นวัยรุ่นก็ให้มาวันที่ยี่สิบห้าเด้อพี่น้องเนาะทุกคน ผู้ใดผู้เฒ่าก็ให้มาวันที่ยี่สิบสี่หมอลำเรื่องสอดแจ้ง วันที่ยี่สิบสี่เนาะ หมอลำเรื่อง แจ้งโคโล
ต่อมาวง
ต่อมากับวงดนตรีก็น่าสิเกือบ แจ้งคือกัน
คันฝนบ่ตกฟ้าบ่ลงก็เป็นใจก็ดีอยู่
<laughs> อย่าเว้าแนวนั้น
บ่บุญบั้งไฟแล้วก็ฝนมักตกอันนี้วัดเนาะ มื้อบุญพุ่นแหละเฮาจังสิลงมาโมมาทานเนาะ
อืม
มื้ออันนะคือสิรถหลายแฮงให้เขาไปก่อนบ่เอาเขาเปิดตาให้เจ้าไปมั้งร้านขายเครื่องกำลังมาหลายรถกุ้งน่ะบ่จัก
อืมนี่งานฉันรถตู้เจ้ากำลังเริ่ม
อืมเขาเจ้ากำลังเริ่มกาง
อืม
ร้านขายเครื่องขายของ แต่ว่าแดดนี่สุดยอดเนาะ
อืม <laughs> สุดแดดนี่มันเบิดปีกับแดดยามๆนี่แหละ
อือแดดแรงกว่าสงกรานต์อีก
ร้านกระเจ้ากำลังเริ่มมาตั้งเรื่อยๆพี่น้องน่าสิสุดหนทางพุ่นน่ะ
ทางเข้ามาบุญบ่รู้ว่าเขาเจ้าเฮ็ดป้ายอยู่บ่ถ้าจะมาทางปากช่อง
อืม บ่รู้
บ่เห็นเนาะ
อืมเขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดเห็นเขาลงเฟซมีแต่บอกให้นำทาง
มีแต่ลงเฟซนำทาง ปีทำอิฐก็สิลงทุนแต่ปีต่อไปก็มันมีแล้วเดะ
บ่ได้ลงทุนหยังเลย
อืม
เมื่อบ่
ขี่ซื้อมาเลย ไป มีฮะพี่ มีแต่ทุ่งนานี่แหละบ้านเราน่ะเนาะแดดแห้งแล้งบ่มีฮอดบ่อนสิอยู่ ดีแต่ว่ามันเป็นยามใบไม้ป่งแหน่มันเลยมีร่มคลิปนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง สลอยกายมาก็เลยพามาเบิ่งสถานที่สิจัดงานบุญบั้งไฟมื้ออื่น
อย่าลืมมาม่วนมาสู่เด้อพี่น้อง
บั้งไฟแสนลุ้นเงินรางวัลเจ็ดหมื่นบาท มาม่วนกันเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยู่ใกล้ สบายดีเด้อ